มาฟังวันนี้เชิญ
เออ
คนผู้เขามี
คุณคุณเจนนะคะ
เชี่ยวชาญคุณเจนกีฬาให้เขามาดูให้ว่าเราจะมาเปิด
ไลฟ์สดป่ะ ฟังฟังนี้ฟังนี้
ที่นี่เป็นยังไงบ้างทำอะไรได้ไหมอะไรได้ไหมก็เลย
เออ ค่ะ
อย่างป๋าเมื่อก่อน
ค่ะ
เมื่อก่อนนะป๋าเขามีปัญหาหลายอย่างเป็นผังผืดหุ้มปอดแล้วหมออ่ะเขาบอกว่าในเมืองไทยจะไม่มียารักษาเขาก็ให้แค่เม็ดฟู่อ่ะเม็ดฟู่ฟู่ที่ใส่น้ำแล้วมันฟู่แล้วเอาให้กินแค่นั้นเองก็
อืม อืม
แกก็ยังไม่หายก็เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอยู่เรื่อยแต่พอตอนพอมากินโหย่งเหิง
ค่ะ ค่ะ
พอมากินโหย่งเหิงแล้วแกก็เหมือน ออกซิเจนในร่างกายแกมันดีขึ้นแล้วก็ประเด็นประเด็นใหญ่เลยที่เห็นได้ชัดว่าหายเลยตอนนี้นะก็คือเมื่อก่อนอะ
อืม
ระบบขับถ่ายแกจะแย่มากจะเข้าห้องน้ำทีใช้ตัวสวนน่ะครึ่งกล่อง
อืม อืม
ก็ยังไม่เสร็จแต่ละครั้งต้องคอยสวนเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยใช้โยนทิ้งไปแล้วที่สวนจ้ะ
อืม โอ้สุดยอดเลยปรบมือให้โยงเหิงหน่อยค่ะ
แต่ หายใจยังต้องใช้อยู่ แกก็ดีตรงเนี้ยเห็นชัดเลยว่าดีขึ้นเยอะ
เออ อืมอืม
เมื่อก่อนไม่ได้เลยจะถ่ายอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้แกเริ่มเดินได้แต่ออกซิเจนในร่างกายมันยังก็ยัง
อืม อืม
คือเวลาแกเหนื่อยมันก็จะลดลงเพราะว่าผังผืดมันหุ้มไว้
อืม
เวลาแกหายใจมันก็จะรัดเอาปอดแกไว้ไงมันไม่ขยาย
อืมอืม
แต่ณตอนนี้โยมหึงแกยังกินเพิ่งจะกินได้ ประมาณสองเดือนนะเราเราป่วยมาเป็นตั้งเป็นสิบกว่าปีละมันก็ต้องใช้เวลาแต่เท่าที่เราดูแลอยู่อ่ะคือดีขึ้น
เออ ค่ะ อืม กี่ขวดคะพี่เอ๋ประมาณกี่ขวดป๋ากินกี่ขวด
ป้าเขาทั้งกินทั้งขายตอนนี้น่าจะประมาณ มันกินด้วยกัน
เฉพาะกินเออเฉพาะกิน
เฉพาะกินครับผมเฉพาะกิน
มันกินด้วยกันอะเนาะ
แล้วกินสองคน
กินสองคนก็ประมาณสักสิบขวดใหญ่นี่แหละ
เออ เออ
ก็ตีกันถ้าป๋าห้าเอห้า
เออพี่เอห้านะเออ
ใช่ประมาณนั้น
อืมสุดยอดเลยทานห้าขวดลุกเดินได้เลย
เดินได้เดินเดินแต่เวลาเดินต้องให้มาใส่ไว้ก่อน
<laughs> เออเออ
เดี๋ยวสักพักก็ถอดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเอาขึ้นเรื่องเกี่ยวกับหายใจเนาะมันเป็น
เออ เออ เออ
เป็นอะไรที่เราเราก็กลัวๆไงก็เลยต้องป้องกันไว้ไปไหนก็พกไปด้วยเนี่ยตัวนี้ตัวสายเนี่ย
เออ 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 เออตัวสายคือตัวอะไรคะเดินมากลัวป๋าเหนื่อยก็เลยใส่อืม
ใช่ก็เลยต้องใส่แต่พอเขาหายเหนื่อยแล้วเดี๋ยวก็ถอดแต่จะไม่ได้ใส่ทั้งวันเหมือนก่อน
อืมเป็นตัวอะไรคะออกซิเจน
ออกซิเจนเพราะว่า
อืม
พอ เออโรคของเขาเนี่ยนะเท่าที่ฟังคุณหมอวินิจฉัยนะโรคของป๋าเนี่ยคือ
อืม ค่ะ
หัวใจทำหน้าที่ส่งเลือดให้ปอดพอส่งเลือดให้ปอดทีนี้พอปอดเรามันมีผังผืดหุ้มอยู่มันก็ไม่สามารถที่จะอ้ารับเลือดได้เต็มที่มันก็ตีเลือดกลับมาหาหัวใจทำให้หัวใจน่ะทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทีนี้พอหัวใจทำงานหนักปุ๊บคุณหมอเขาก็เลยสั่งไว้ว่าเวลาที่เหนื่อย ยังไงก็ต้องให้ใส่ออกซิเจนไว้เพื่อจะช่วยหัวใจไม่ได้ช่วยเรื่องผังผืดไม่ได้ช่วยเรื่องปอดเพื่อจะช่วยเรื่องหัวใจ
อืม อืม อืม
พยุงไม่ให้หัวใจมันเหนื่อยเพราะว่า การที่มันตีเลือดกลับไปกลับมามันทำงานหนักอยู่แล้ว แต่แกก็แกก็ไม่เป็นโรคหัวใจนะมีแต่
อืม อืมอ๋อเป็นผังผืดหุ้มปอดอืม
ใช่พังผืดหุ้มปอดเป็นโรคเกี่ยวกับบุหรี่ คนที่สูบบุหรี่เยอะ
อ๋อ
หนึ่งในร้อยหนึ่งในพันที่จะเป็นส่วนมากจะเป็นถุงลมโป่งพองแต่ป๋าบังเอิญมันเป็นพังผืดหุ้ม
อืม
ไปหาหมอโรงหาหมอโรงพยาบาล
อืม
พ่ออยู่ข้างในก่อนนะ
รามทีก็หมดทีเป็นแสนๆก็
โอ้หมดเป็นแสน
เป็นแสนครั้งหนึ่งเป็นแสนแสนก็
โอ
เดี๋ยวกลับ้มาก็ต้องมานั่งกินยากัน อย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็คือก็บอกกันแล้วแหละว่าทั้งโต๊ะทั้งป๋าแหละก็จะตายกันด้วยอยู่นี่แหละไม่ไปไม่ไม่ไม่หาไม่วิ่งหาหมอแล้ว
ค่ะ เออ เออดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นดี
โอ้สุดยอดมากเลยเอาป๋าถอดแล้วถอดโชว์เลยถอดโชว์ <laughs> ฮ่าฮ่า
<laughs> เวลาเหนื่อยก็จะให้ใส่หน่อยนึงในรถก็จะมีติดไว้
อิ๊ ว เออ
โต้หายอย่าง
ป๋าเดินโชว์หน่อยป๋า
แชร์ก็แชร์หน่อย